สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นเศรษฐีใหม่ค่ะ แม่อิ๋วเพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะต้นนี้ สำหรับเศรษฐีใหม่นี้ จัดอยู่ในกลุ่มของว่านมหาลาภ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่า เหมาะสำหรับการปลูกในบ้าน เพื่อนำความร่มรื่น โชคลาภเงินทองเข้ามาสู่บ้าน อาจทำให้เจ้าของบ้านกลายเป็นเศรษฐีใหม่ เหมือนชื่อของต้นไม้ สำหรับประโยชน์นี้ก็ ปลูกไว้ประดับในอาคาร เป็นไม้มงคล เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ชอบแดดรำไรนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยวค่อนข้างตั้งตรง มีลักษณะคล้ายใบห่อแคบ ปลายเรียวแหลมคล้ายหาง โคนศอกแคบ ขอบใบเรียบโค้งลงด้านล่าง ใบหนาคล้ายแผ่นหนัง กาบใบมีสีขาว ขอบใบจะมีสีเขียวเข้มเป็นแถบเล็กๆตลอดแนวของใบ บริเวณกลางใบจะมีสีเขียวปนเทา เส้นกลางใบสีขาวตั้งแต่โคนใบ จะออกดอกเป็นช่อเชิงลด ดอกมีสีขาวนะคะ การขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด ตอนกิ่งปักชำลำต้น แล้วก็แยกหน่อนะคะ เป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับเช่นกันค่ะ ต้นที่แม่อิ๋วซื้อมานี้เขากำลังจะออกใบใหม่นะคะ มีใบสวยโดดเด่นเลย ถ้าเกิดเขาโตเต็มที่จะเป็นพุ่มสวยมากค่ะ มีความโดดเด่นบริเวณใบ ต่อไปแม่อิ๋วก็จะพาไปดูเศรษฐีอีกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นเศรษฐีเรือนกลางนะคะ มีลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดินเช่นกันค่ะ เป็นไม้กอขนาดเล็ก ใบจะแตกบริเวณจากหัวโดยตรงเลยนะคะ ใบมีลักษณะแบน ปลายใบเรียวแหลม แคบ คล้ายกับใบตะไคร้ แต่สั้นกว่า สีจะเขียวเข้ม เมื่อโตจะแตกไหลเหนือดิน มีต้นเล็กๆกระจุกอยู่ ดอกมีสีขาวเล็กๆ จะออกดอกเป็นจำนวนมาก จะอยู่รวมกันเป็นช่อ สำหรับการปลูก ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี ชอบความชื้น แล้วก็ชอบแดดรำไรค่ะ การขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์โดยการแยกต้นอ่อนนะคะ จัดเป็นไม้มงคลด้านป้องกันไป แล้วก็เป็นไม้เสี่ยงทายด้วย ถ้าเจริญงอกงามดี ผู้ปลูกก็จะเจริญรุ่งเรืองค่ะ เศรษฐีเรือนกลางนะคะ จะมีใบลักษณะคล้ายใบตะไคร้ ใบแคบ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดู ว่านเศรษฐี2ชนิดเป็นเศรษฐีใหม่แล้วก็เศรษฐีเรือนกลางนะคะ ปลูกไว้เพื่อนำโชคลาภเข้ามาสู่บ้าน และพบกับแม่อิ๋วใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ